โมงข่าวเช้า
ค่ะช่วงนี้นะคะกลับมาเติมพลังให้ใจกันค่ะมาฟังพลังของการคิดบวกพลังของการคิดดีนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปฟังความคิดของนักธุรกิจแถวหน้าคุณบุญเกียรติโชควัฒนากับคนดลใจค่ะ
สร้างรากฐานให้ธุรกิจแข็งแกร่งเป็นปึกแผ่น ท่ามกลางสภาวะการแข่งขันที่ต้องต่อสู้กันด้วยตัวเลขของกำไร นำพาองค์กรรอดพ้นวิกฤตเศรษฐกิจได้ครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะยึดมั่นในการคิดดี นักธุรกิจแถวหน้าบุญเกียรติโชควัฒนา กรรมการผู้อำนวยการและประธานกรรมการบริหาร บริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชนเล่าว่า สายตาที่มองโลกตามความจริง ช่วยเข้าใจสิ่งรอบตัวง่ายขึ้น พนักงานคือฟันเฟืองเล็กๆ ที่มีส่วนขับเคลื่อนให้บริหารงานได้สำเร็จ นำธรรมะเข้ามาช่วยปรับเปลี่ยนทัศนคติ ยกระดับจิตใจและปัญญาให้พร้อมรับมือกับทุกบททดสอบ
อยากให้มันดีขึ้น
ล่าสุดเขียนหนังสือบวกคิดชีวิตบวกร่วมกับท่านววชิระเมธี
นะครับแล้วบางทีเราตัวเราเองที่ทำอะไร
ถ่ายทอด แบ่งปันแง่คิดการใช้ชีวิต ด้วยพลังแห่งการคิดบวก ความสุขบนความสำเร็จสร้างได้ไม่ยาก หากปล่อยวางให้เป็น
ความสำเร็จผมไม่อยู่ที่การทำงาน ความสำเร็จคืออยู่ที่ใจ ซึ่งนะฮะอยู่ที่นิพพาน นะฮะคือถ้าเราปล่อยวางได้หมดนั่นคือสำเร็จ ปล่อยวางได้ทุกเรื่องนั่นแหละคือความสำเร็จของผมแต่เนื่องจากผมเป็นคนที่ยึดมั่นในความถูกต้องในความเหมาะสมเป็นขั้นเป็นตอนเป็นมีระเบียบวินัยก็ทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยมีอุปสรรคมาก นะแล้วก็ความเป็นที่ยอมรับเนี่ย ผมก็ดีใจนะที่คนเขายอมรับผมมากขึ้นมากขึ้นนะฮะซึ่งอันนี้ก็เราเราก็ดีใจไปดีใจก็ไม่ผิดอะไรแต่ก็อย่ายึดมั่น
ความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิต ส่วนใหญ่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น และเคล็ดลับส่งต่อผู้คนในสังคมว่า หากลดอัตราลงได้ ดัชนีความสุขจะเพิ่มขึ้นทวีคูณ
อัตตาก็คือ ยึดมั่นถือมั่น นะนะซึ่งพระพระพุทธทาสบอกว่าตัวกูของกูใช่ไหมฮะแล้วคนเรามีกันเยอะแยะไปหมดเลย นะฮะซึ่งอันนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนไปหมดทุกอย่าง นะแล้วคนส่วนใหญ่ก็ไม่เคยทบทวนแล้วก็ไม่รู้ไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีหรือเปล่า ก็ทำให้คนเนี่ยบางทีก็ทำอะไรผิดๆจากสิ่งที่ที่ควรจะต้องเป็นที่เราคงจะรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองต่างๆก็เกิดจากอัตตานี่แหละเป็นหลักที่ทำให้มันเกิดปัญหาอย่างนี้ นะฮะฉะนั้นถ้าคนสามารถลดอัตตาได้ นะฮะ มากพอเนี่ยก็คือเป็นหนทางที่ทำให้จิตของเขาเนี่ยสูงขึ้นนะฉะนั้นอะไรที่ผิดหวังไปบ้างไม่ได้ดังที่ดังดังใจบ้างก็เป็นเรื่องปกติ ไม่มีอะไรในโลกที่ คิดได้ต้องได้คิดแล้วต้องได้ทุกเรื่อง แต่คนจำนวนหนึ่งนะฮะคิดแล้วต้องได้ไม่ว่าจะได้มาด้วยวิธีไหนฉันต้องได้ อันนี้อันตรายสำหรับจิตของเขา นะฉะนั้นดีที่สุดคือถ้าได้ก็ดีนะโดยเฉพาะเรื่องที่ดีๆแต่ถ้าไม่ได้เรื่องดีๆมันไม่ได้ก็โอเค
อาวุธที่ทรงพลังที่สุดคือความคิด พลังแห่งการคิดบวก มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตในทุกๆด้าน สุขทุกข์อยู่ที่ใจ ตำราแห่งความสุขของแต่ละคนเขียนไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการเติมเต็มช่องว่างทางความรู้สึก และตั้งรับกับปัญหาต่างๆ อย่างมีสติ
นี่ค่ะ
อ่ะนะฮะ
อืมผมชอบคำนี้นะเขาบอกว่านิยามหรือว่าคำว่าความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ความสำเร็จก็ไม่เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ยังไงมากกว่า
อืม
อืมเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยคนหนึ่งนะครับ
นะครับ
ค่ะ
คุณบุญเกียรติโชค
แต่มา